กินยำมาม่าพริกเผาสามชั้นกรอบ กินยำมาม่าพริกเผาสามชั้นกรอบกันทุกคน ตั้งเตาเลยฮะ ใส่เส้นลงไป
ปั่นพริกค่ะ
ปั่นครับ นี่บีบีปั่นพริกเอง สูตรทุกคนอบสามชั้นก่อนฮะ ไป ยังทำไม่เสร็จเลยบีบีกินก่อนแล้วอะเอ้ยบีบี
ใส่พริกลงไปนะคะ
จ้า สูตรแม่บุ๊กฮะ แล้วก็ใส่พริกเผาทุกคนต้องยี่ห้อนี้เท่านั้นนะถึงอร่อย ใส่เลยค่ะ ระหว่างที่เรากำลังทำนะทุกคน มาม่าใกล้หมดแล้วครับ
ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ
จ้า
น้ำตาลนะคะ
จ้า
เหม็นน่ะ
ว้าว เหม็นอะไรลูก
เหม็นน้ำพริก
มะนาวนี่ขาดไม่ได้ฮะทุกคน ลูกที่สอง ลูกที่สาม ลูกที่สี่
ลูกก็ห้า
ลูกที่ห้า นี่ทุกคนเป็นสูตรยำพริกเผาของแม่บุ๊กฮะ หน้าก็จะเคร่งเครียดนิดนึง
ใส่เส้นกัน
ใส่เส้นค่ะนี่ใส่เส้นใส่เส้นสไตล์บีบี
ทำเลยค่ะ
ยำเลยค่ะยำให้ป้าดูหน่อยยำยังไงสไตล์บีบียำยังไงลูก
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าตำลูก
ใส่เห็ดลงไปค่ะ
จ้าอันนี้เป็นเห็ดฟางลวกนะทุกคน
ไม่ใช่
ใส่หอมเจียวค่ะ
จ้าใส่เลยค่ะนี่หอมไหม
หอม
แล้วก็ยำเลยทุกคนเป็นไง
หอมมาก
หอมเนาะ
หิวแล้วเหรอ
หิวแล้วสิ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ว้าว โรยหอมเจียวไปฮะ แล้วก็วางสามชั้นทอดครับ นี่ ว้าว แล้วก็โรยหอมเจียวอีกรอบหนึ่งฮะแต่งจานให้สวยงาม นี่ฮะทุกคนนี่
อันนี้ของป้ามีไหม
อืม
ป๊าป๊ามากิน เนี่ยป๊าป๊าดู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 
นี่ของแม่บุ๊ก
มากินอ่ะ
อ้ำ
บี
ทำเองกินเองนักเลงพอครับคนนี้
มาดูมาดูมาดูนี่
ไม่พอด้วยนะสามชั้นด้วย หืม